จะไปได้อยู่จะกดซ้ำๆมันยังไป มึงก็เอาทำนองไปด้วยนะแม่
ก็ไปได้ไงจะไปได้อยู่ ก็ซ้ำๆไปทำไม
สวัสดีค่ะพบกับ PALMMO CHANISS นะคะ วันนี้เราอยู่ในรายการร้องเต้นเล่นคำเย่ เราอยู่เอ่อวันนี้เราจะมาเล่นเกมพรายกระซิบนะคะ แนะนำสมาชิกกันค่ะ
แม่จ้า
เต้ครับ
นี่นิ่มค่ะ
ปาโมค่ะโอเค วันนี้เรามาในหัวข้อของเพลงของใครนะ
แก้ม วิชญาณีค่ะ
โดยตอนนี้นะคะเราเราจะให้แมทนะคะ เป็นคนที่อยู่หางแถวเป็นคนที่แบบฟังต้นฉบับ แล้วก็ส่งผ่านเต้ผ่านปาล์มแล้วก็นิ่มจะเป็นคนตอบนะคะ โอเคอันไปเริ่มกันเลยค่ะ
ก็เกลียดตัวเองอยู่เหมือนกัน ที่เกิดมาเป็นเช่นนี้ ต้อง
โอเคโอเค อ่ะนะ เกลียดอยู่เหมือนกัน ฉันก็ไม่อยากจะทำเพราะไม่อยากเสียศักดิ์ศรี
อีกรอบหนึ่ง
เกลียดอยู่เหมือนกัน ฉันไม่อยากจะทำเพราะว่าไม่อยากเสียศักดิ์ศรี
โอเค
อืม
เกลียดอยู่เหมือนกันแต่ไม่อยากจะทำเพราะว่าไม่อยากเสียศักดิ์ศรี โอเคปาล์ม เสร็จแล้ว
เอาไม้ติดปากหน่อยไม้ติดปากหน่อย
เฮ้ย
เกลียดอยู่เหมือนกันแต่ฉันไม่อยากจะทำเพราะมันไม่อยากเสียศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้แหละ
เกลียดอยู่เหมือนกัน แต่ฉันไม่อยากจะทำเพราะมันเสียศักดิ์ศรี
เออ เออประมาณนี้แหละ
เกลียดอยู่เหมือนกัน แต่ฉันไม่อยากจะทำเพราะมันเสียศักดิ์ศรี เกลียดอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเงียบๆดิ นั่นกูลืมละ เกลียดอยู่เหมือนกัน แต่ฉันไม่อยากจะทำเพราะมันเสียศักดิ์ศรี
นี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยพี่แก้มไง
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เกลียดเกลียดอยู่เหมือนอยู่เหมือนกัน แต่ฉันไม่อยากจะทำเพราะมันเสียศักดิ์ศรี
เหี้ยอะไร ขอทำนองไม่ได้หรอ
ไม่รู้เขาส่งมาอย่างนี้
เกลียดอยู่เหมือนกัน
แต่ฉันไม่อยากจะทำเพราะมันเสียศักดิ์ศรี
แต่ฉันไม่อยากจะ เกลียดอยู่เหมือนกัน เกลียดอยู่เหมือนกันแต่ฉันไม่อยากทำรักไปทำไม
เฮ้ย
เขียน
เราว่าทำไม
แฟนมันธุ์แท้ว่ะ
เราว่าทำไม ถูกป่ะ
ไม่ใช่
อ่า
อ้าว
อ่าเอาฟังต้นฉบับหน่อย
ฟังต้นฉบับดิ ผิดแล้ว อ่ะ
พูดดิ
เกลียดอยู่เหมือนกัน ฉันไม่อยากเพราะทำเพราะฉันมันเสียศักดิ์ศรี
เหมือนกัน
มันก็เหมือนกัน
เหมือนกันหมด
เออไม่เหมือนกันนะก็ทำได้แค่เนี้ย
เอา
ทำโทษเหรอ
ทำโทษทำโทษ
อุ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เป่าเองเป่าเองนะ
เฮ้ยมันทำผมยาก
ใส่เลยใส่เลยเริ่มใส่หูฟังเลย
ไฮแม่เป็นคนไฮแม่เป็นคนแรกก็จะเป็นอย่างนี้ละจ้า มาค่ะ ต่อไปเพลงที่สองนะ
บอกเลยฉันนั้นท้อก็เหนื่อยเหลือเกินเธอไม่ยอมให้เดินเข้าไปถึง
บอกฉันเลยว่าฉันก็ท้อ
ทำไมอะ ทำไมอะ
เดี๋ยวนะบอกกันเลยก็ฉันจะท้อบอกกันเลยว่าฉันก็ท้อเหมือนกันจะให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
บอกกันเลยว่าฉันก็ท้อเหมือนกันท้อเหมือนกัน
ท้อท้อเดียว
ท้อเพราะแมทร้องนี่แหละ
ท้ออันเดียว
เอาใหม่
บอกกันเลยว่าฉันก็ท้อเหมือนกันให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
อืม
โอเค
มา บอกกันเลยว่าฉันก็ท้อเหมือนกันที่เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ท้องเหรอ
ท้อไอ้ที่กูฟังแมทกูก็ฟังว่าท้องเนี่ย
บอกกันเลยว่าฉันก็ท้อเหมือนกัน
ว่าฉันก็ท้อเหมือนกันนะ
ที่เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเออ
เออ
เฮ้ยน่าจะรู้
บอกกันเลยว่าฉันก็ท้อเหมือนกันถ้าเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ทำนองมาแล้วนะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
บอกกันเลยว่าฉันก็ท้อเหมือนกันที่เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เอา ตอบเร็ว ตอบไม่อยากโดนแป้งเร็ว
ต่อไปต่อไป มันตภัย ไม่ถูกแน่เลยเหี้ย
ไม่ถูกเอาไปจากต้นฉบับไปจากต้นฉบับ
ยาวๆกว่านี้ไม่หรอ
ต้นฉบับแนทร้องดิ
มาเท่านี้
ขอยาวอันนี้
บอกกันเลยฉันก็ท้อเหมือนกันแต่ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
เป๊ะเลยนะเนี่ย
อย่างนี้เป๊ะเลยนะไม่มีเพี้ยนเลย
มันไปเลย
เป๊ะเลยไม่เพี้ยนเลยนะเนี่ย
นะสามคนเนี่ย
ไป
สรุปเฟล
สรุปเฟลนะครับไม่ผ่านตอนเพลงนี้ชื่อว่าเพลงว่าที่หนึ่งในหัวใจเธอ
คุณไหม
โอ้ยสบาย
อุ้ยเพิ่งซาผมมานะเนี่ยซาเมื่อเช้าเลย
เพิ่งจัก ไอ้เหี้ย
ไม่รู้เมื่อไร ไม่รู้เมื่อไร ที่ชีวิตฉันจะ
โอเค มา
ทำไมมันนานจังวะใจเย็นๆ
ฟังฟังสองรอบ
เออใจเย็น
สิ
มา
ดิโคตรนาน
ไม่รู้เมื่อไรแต่ก็ไม่รู้เมื่อไรอีกรอบหนึ่งอ่ะไม่รู้เมื่อไร
กูร้องเจ็บคอแล้วเนี่ย อันไป
ชีวิตฉันจะดีสักทีไม่ต้องเงียบเหงาอย่างนี้เข้าใจไหม
ไม่รู้เมื่อไร
เมื่อไร
ไม่รู้เมื่อไร
เมื่อไรเออ
ชีวิตของฉันไม่เหงาสักที
อ่ะแต่ไม่ไม่ต้องมาเงียบเหงาอย่างนี้
โอเคโอเค ไม่รู้เมื่อไรไม่รู้เมื่อไรชีวิตของฉันจะดีขึ้นกว่านี้
คำตอบ
เลยอะ เนี่ย ไม่รู้เมื่อไรไม่รู้เมื่อไรที่ชีวิตของฉันจะดีขึ้นกว่านี้ อีกรอบ
ไม่รู้เมื่อไร
เฮ้ย
ไม่รู้เมื่อไรที่ชีวิต
เพลงอะไร
เป็นไรเป็นไร
ฉันจะดีสักที
มันต้นเพลงไง
มันภัย
เย้โอ้ยถูกต้องครับ
โอ้
ความเป็นแฟนคลับกูต้องได้คืนมา
เนี่ย
คำเดียวที่ทำให้ใจของฉันมันพัง ก็เป็นคำถามในใจว่าฉันยังคงต้องรักอยู่ไหม
อะไร อะไร
กูจำไม่ได้
เอาเหี้ย
กูจำได้แต่ จะรักฉันไหม อะไรสักอย่าง อะไรสักอย่าง <laughs> แล้วก็
แค่นั้น
ไม่แล้วก็แบบเหมือนแบบเออเธอเป็นคนเดียวที่ ฉันรักแล้วทำให้ฉันสบายใจ
เธอรักฉันไหมอะไรสักอย่างเธอเป็นคนเดียวที่เธอทำที่เขาที่เธอทำให้ฉันสบายใจ
เออ ที่เลือก ใช่ โอ้กูมาฟังคนแรกด้วยนะ
เธอรักฉันไหม อะไรสักอย่างแล้วก็ เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันสบายใจแล้วก็ทำไม
เธอรักฉันไหมอะไรไม่รู้เธอเป็นทุกอย่างของฉัน
<laughs>
เธอรักฉันไหม
อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
<laughs> เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันสบายใจ
เธอเป็นคนเดียวที่ฉันสบายใจเธอรักฉันไหมอะไรสักอย่างเธอทำให้ฉันสบายใจ
เออไป
ไอ้
อ่ะ
เธอรักฉันไหมอะไรสักอย่างไม่รู้ที่ทำที่ทำให้ฉันหรือเธอนี่แหละสบายใจ
รักฉันไหม
กูไม่รู้
ไอ้เหี้ยไม่ต้องส่งต่อก็ไม่รู้
ทำให้ฉันสบายใจ
เออ
เพราะกูฟังไม่รู้เรื่อง
ไอ้เฮียนี่มันส่งเฮียอะไรก็ไม่รู้มาเนี่ย
เธอรักฉันไหม
อะไรสักอย่างไม่รู้
ซ้ำน้ำตาที่ไหลบ่อยไปหรือเปล่าเหรอ
ไม่รู้
เอาเราไม่รู้คือลำตอบ
ฉัน
ตอบดู
เอาฟังจากต้นฉบับก่อน เดี๋ยวเอาต้นฉบับมาให้ดิ
เอาไปเขาดิ
เต้
เอาฟังจากต้นฉบับ
เอางี้ไหมจำไม่ได้เลย จำได้แต่จะรักฉันไหม แล้วก็ร้องอะไรสักอย่างยิบไปแล้วก็จะมีท่อนที่แบบมีท่อนที่ร้องว่าอะไรวะเธอแบบประมาณว่าเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันสบายใจแล้วก็ไม่รู้จะรักไปทำไมอะไรทำนองเนี้ย
เฮียอะไรเนี่ย
รักไปทำไม
เนี่ย
เอ้ยโอ้ยกว่าจะถูก
เป็น signature เนี่ย
เพลงมันก็มาขนาดนี้แล้ว
เออเนี่ยชอบคิดไม่ออกเนี่ย
มาเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย
ไปสุดทางให้ใครได้อยู่ฉันกดซ้ำๆเลือกทำสิ่งใด
เบ้ เร็วๆจะไปได้อยู่จะกดซ้ำๆมันยังไป เร็ว
จะไปได้อยู่จะกดทำทำมันก็ไปเฮียอะไร
เอาใหม่ จะไปได้อยู่
เออ
รออีก
ร้องด้วยร้องด้วย
จะไปได้อยู่
ไปได้อยู่ถ้ากดซ้ำ
ถ้ากดซ้ำๆ
ๆมันก็
จะไปได้อยู่ถ้ากดซ้ำๆรออะไรต่อฮึ
แล้วมันก็ไปได้อยู่
อ๋อ จะไปได้อยู่ถ้ากดซ้ำๆไปทำไม
อ่ะเอาใหม่ดิ เอาใหม่
จะไปได้อยู่ถ้ากดซ้ำๆไปทำไม
มึงก็เอาทำนองไปด้วยนะแม่
ก็ไปได้ไงจะไปได้อยู่ กดซ้ำๆไปทำไม
เฮีย แสงสลัวอะไรสิ
ไม่รู้
ไปได้อยู่ก็ซ้ำๆมันก็ไป แล้วก็ท่อนฮุกเลย
มันต่างกันตรงไหนกับมึงกู
รู้ไหมมันร้องไง Let it go
โอ้
ฟัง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  ฟังฟัง
สัตว์
นี่เหรอ
เออ
โอ้ยเหี้ยเป็นกูไม่รู้
ขอยากกว่านี้เลยเหรอ
กูเป็นอ่ะ
เลยจะไป
นี่กูทำมือเชื่อแล้วเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณ
จบไปแล้วนะคะกับรายการอะไรวะเกมเกมพรายกระซิบนะคะจบไปแล้ว วันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดที่กระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บาย
ขอโทษนะคะขอโทษพี่แก้มนะคะ
ว่าสาวก
อีสาวกมนเมนตายเลยอีหาคือนี้ไม่ไม่รู้มึงเป็นแบบนี้หน่อยงี้
โอเคครับ
อะไร